เสน่ห์แรกเมื่อเดินเล่นย่านเก่านางเลิ้ง คืองานสถาปัตยกรรมคลาสสิกของตึกตลาด หรือตึกฝรั่ง ที่ปัจจุบันทาสีชมพูสดใส ตึกเหล่านี้สร้างมาตั้งแต่สมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พร้อมกับเมื่อคราวสร้างถนนนครสวรรค์ ไม่น่าเชื่อนะคะว่าตึกที่เห็นสีสันสวยงามแบบนี้จะอยู่คู่กับตลาดนางเลิ้งมาแล้วถึง หนึ่งร้อยสิบสี่ ปีค่ะ ตลาดบกแห่งแรกของประเทศไทย วันนี้ตลาดเช้ากับสาวเอก็พามาเยือนนะคะ เป็นแหล่งรวมทั้งประวัติศาสตร์ และของกินโบราณหายากที่เป็นสูตรต้นตำรับค่ะ ตลาดนางเลิ้งเป็นตลาดบกแห่งแรกของไทย เปิดทำการวันแรก ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม โดยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จเป็นองค์ประธานในพิธีเปิด เดิมย่านนี้ชื่อว่าสนามกระบือ ต่อมาเรียกย่านอีเลิ้ง เนื่องจากบริเวณริมคลองผดุงกรุงเกษม บรรจบกับคลองเปรมประชากร มีชาวมอญจากอำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี ล่องเรือนำตุ่มอีเลิ้งมาวางขาย มีเรื่องเล่าติดตลกด้วยว่าผู้หญิงสมัยนั้นจะกลัวกันมาก หากมีคนเรียกว่าตุ่มสามโคก จนถึงยุคจอมพลป.พิบูลสงครามได้เปลี่ยนชื่อให้สุภาพขึ้นว่า นางเลิ้ง ใจกลางตลาดจะมีศาลเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์หรือเสด็จเตี่ย มีลักษณะคล้ายคลึงกับศาลเจ้าของจีน เป็นที่เคารพกราบไหว้ของชาวบ้านย่านนี้เหตุผลที่ต้องมีศาลไว้ที่นี่เนื่องจากความใกล้ชิดผูกพันในอดีตของกรมหลวงชุมพรกับผู้คนชาวป้อมปราบศัตรูพ่าย ซึ่งวังเก่าของท่านก็อยู่เยื้องข้ามคลองผดุงกรุงเกษมไปไม่ไกล สมัยก่อนนางเลิ้งนับว่าเป็นศูนย์รวมความบันเทิงใจกลางกรุง เพราะมีทั้งราชตินามัยสมาคมหรือสนามม้านางเลิ้ง ปัจจุบันตลาดนางเลิ้งยังคงเสน่ห์โดยเฉพาะของอร่อยทั้งของคาวหวานที่ล้วนเป็นสูตรต้นตำรับสืบทอดกิจการมาหลายชั่วอายุคน อย่างไส้กรอกปลาแนมของว่างโบราณหากินยาก เนื่องจากมีส่วนผสมและขั้นตอนการทำที่ยุ่งยาก แต่สำหรับเจ้าของสูตร ตระกูลเล็กสมิงกล้าทับแล้ว ยังคงสูตรความอร่อยอย่างครบถ้วน ให้บรรดาลูกค้าแวะเวียนมาซื้อหารับประทาน หรือซื้อเป็นของฝากที่อยู่คู่กับตลาดนางเลิ้งมาช้านาน นี่ซื้อมาตั้งแต่ยุคไหนคะเนี่ย
สิบกว่าตอนนี้ห้าเก้าละ ตั้งแต่เป็นเด็กที่เนี่ยค่ะ ส่วนมากจะซื้อไปฝากหมออาจารย์ที่พญาไทมั่งที่โรงพยาบาลกรุงเทพมั่ง ก่อนนั้นซื้อทีเป็นโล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 
ทานเองแล้วเอาไปฝากด้วย
ใช่ แล้วฝากคนที่ทำงานพญาไท
ต้อง
เขาจะฝากซื้อกันเยอะเจ้านี้
เพราะอะไร
ไม่เคยซื้อเจ้าอื่นบางลำพูก็ไม่เคยไม่ไม่ชอบอร่อยค่ะ ของเขาไว้ใจได้สะอาด
อร่อยอะค่ะ
บอกแล้วว่ามันไม่แค่อร่อยดี
แต่นี่มันอร่อย
อร่อยเด็ด
อ่าช่วงสุดท้ายให้พี่สมช่วยฝากหน่อยค่ะสำหรับใครที่อยากชิม
เออถ้าใครได้ชมรายการนี้แล้วก็ขอเชิญนะคะ มาตลาดนางเลิ้งมาชิมไส้กรอกป้าแนม อยากรู้ว่าอร่อยก็ให้มาตลาดนางเลิ้ง
ตลาดเช้าสาวเอวันนี้ อุกฤษลาวสินไทยถ่ายภาพ เอกับพี่สมต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ